เป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าวันนี้อัยการจังหวัดปัตตานีเลื่อนนัดส่งฟ้องนักกิจกรรม 9 คนที่จัดกิจกรรมแต่งกายในชุดมลายูเมื่อปี 2565 อีกครั้งหนึ่งครับ เพราะว่าสำนักงานอัยการสูงสุดขอเวลาในการตรวจสอบสำนวนเพิ่มเติม หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทีมทนายฝ่ายจำเลยได้มีการยื่นหนังสือขอความเป็นธรรม ขณะที่จำเลยทั้ง 9 คนยืนยันแบบนี้นะครับว่าจะไม่หนีแล้วก็สู้ตามกระบวนการยุติธรรมคุณติชิลาพุทธสารพันธ์รายงานสดมาจากมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีนะครับ เชิญครับ
ค่ะสำนักงานอัยการจังหวัดปัตตานีนั้นได้มีการเลื่อนนัดสั่งฟ้อง 9 นักกิจกรรมไปเป็นวันที่ 29 ธันวาคมแทนนะคะขณะที่ตัวแทนทนายความนั้นยืนยันว่าถึงแม้ว่าจะมีการสั่งฟ้องแต่ว่าพวกเขาได้มีการเตรียมหลักประกันไว้พร้อมแล้วนะคะซึ่งหลักประกันส่วนใหญ่นั้นมาจากเงินบริจาคของประชาชนที่ให้การสนับสนุนและให้กำลังใจกับนักกิจกรรมค่ะ เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ตัวแทนทีมทนายความของนักกิจกรรมทั้ง 9 คนได้เดินทางมายังสำนักงานอัยการจังหวัดปัตตานีนะคะเพื่อรับทราบการเลื่อนนัดส่งฟ้องศาลกับนักกิจกรรมทั้ง 9 คนที่จัดกิจกรรมสวมชุดมลายูในปี 2565 ในข้อหายุยงปลุกปั่นอ้างยี่ซ่องโจรค่ะหลังอัยการนั้นขอเลื่อนนัดไปเป็นวันที่ 23 ธันวาคมแทนนะคะเนื่องจากสำนักงานอัยการสูงสุดขอเวลาตรวจสอบสำนวนเพิ่มเติมค่ะหลังก่อนหน้านี้นะคะทีมทนายความฝ่ายจำเลยทั้ง 9 คนได้ยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมค่ะ โดยทีมทนายความมุสลิมมองว่าหลายปีที่ผ่านมาหน่วยงานด้านความมั่นคงนั้นฟ้องคดีเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมต่างๆเพิ่มขึ้นนะคะซึ่งผลกระทบเป็นวงกว้างต่อสังคมซึ่งในคดีนี้แม้เจ้าหน้าที่ชั้นสอบสวนมุ่งเน้นไปที่ประเด็นเนื้อหาจากคำพูดบนเวทีแต่ว่าเมื่อทีมทนายความขอให้ทางเจ้าหน้าที่ส่งคลิปเสียงและการแปลของทีมสอบสวนมาตรวจสอบควบคู่กันแต่ก็ยังไม่ส่งคลิปให้จนกระทั่งคดีเข้าสู่ชั้นอัยการค่ะ
เราก็จะได้รู้ว่าที่แปลนั้นถูกหรือไม่มีการตัดทอนมีการเพิ่มเติมมีการแก้ไขหรือไม่ คือถ้าส่งมาเนี่ยเราก็จะใช้ผู้เชี่ยวชาญของเราในการแปลและก็ส่งประกบกันไป ส่วนจะเชื่อฝ่ายไหนคืออีกเรื่องหนึ่งแต่อย่างน้อยเราก็หาความเป็นธรรมในเบื้องต้นได้ก่อนที่คดีจะไปขึ้นสู่ศาล
ก่อนการสั่งฟ้องจะถูกเลื่อนเมื่อวานนี้นะคะชาวบ้านและเยาวชนจำนวนมากมาให้กำลังใจและเข้าร่วมในเวทีเสวนาศักดิ์ศรีสันติภาพปัตตานีที่จัดขึ้นที่ปัตตานีเซ็นเตอร์นะคะโดยระหว่างการเสวนานายมูฮัมหมัดอาลาดีเดงนิหนึ่งในนักกิจกรรมที่ถูกฟ้องร้องครั้งนี้ยืนยันว่าจะไม่หลบหนีนะคะและจะต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรมและไม่กลัวที่จะพิสูจน์ความจริงพร้อมระบุว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาภาครัฐนั้นไม่เข้าใจอัตลักษณ์ของคนมลายูในพื้นที่ทั้งการแต่งกายภาษาและชาติพันธุ์และมักใช้นโยบายบีบบังคับโดยเฉพาะการฟ้องร้องในครั้งนี้และหากอัยการส่งฟ้องศาลก็จะยื่นประกันตัวทันทีซึ่งเงินที่ใช้ในการประกันตัวก็มาจากการร่วมกันบริจาคของผู้สนับสนุนและให้กำลังใจกับนักกิจกรรมทั้ง 9 คนค่ะ ขณะที่แม่ทัพภาคที่ 4 เคยให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้นะคะว่าการดำเนินคดีกับนักกิจกรรมนั้นไม่เกี่ยวข้องกับการแต่งกายชุดมลายูแต่คำพูดปลุกระดมบนเวทีก็มีความหมิ่นเหม่ค่ะ
คือ2ประเด็นหลักๆ คือเรื่องของมีธงของกระบวนการ BRN แล้วก็ในส่วนของการร้องเพลงปลุกใจ เพื่อกู้ชาติของปัตตานีในครับ แล้วก็เราไม่ได้ดำเนินการในร้องทุกข์ในแจ้งความร้องทุกข์ในประเด็นเรื่องของการแต่งกายอัตลักษณ์แต่อย่างใดเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย มีการเข้าใจว่าเราไปคดีแจ้งความเนี่ย ต่อผู้มาชุมนุมที่แต่งกายเชิงอัตลักษณ์ครับ
การดำเนินคดีกับนักกิจกรรมเกิดขึ้นเมื่อปี 2565 นะคะ หลังเยาวชนจำนวนมากพร้อมใจกันแต่งกายด้วยชุดมลายูมารวมตัวกันที่บริเวณชายหาดวาสุกรีในช่วงฮารีรายอหรือว่าวันเฉลิมฉลองการสิ้นสุดเดือนถือศีลอดนะคะซึ่งอาจเรียกได้ว่าเป็นปีแรกในการรวมตัวกันค่ะแต่ว่าหลังจากการจัดงานนะคะหน่วยงานด้านความมั่นคงนั้นได้แสดงความกังวลถึงคำปราศัยบนเวทีรวมถึงธงสัญลักษณ์ต่างๆจึงได้หารือร่วมกันซึ่งทางผู้จัดงานชี้แจงว่าในปีแรกนั้นไม่ทราบนะคะว่าผู้เข้าร่วมงานนั้นได้นำธงใดบ้างเข้ามาในงานเพราะว่าต่างคนต่างอิสระในการเข้างานค่ะ ทำให้ในปี 2566 นะคะฝ่ายผู้จัดงานจึงได้หาทางออกด้วยการหารือร่วมกับหน่วยงานด้านความมั่นคงก่อนจะกำหนดข้อห้ามต่างๆก่อนเข้างานเช่นการตรวจสอบห้ามนำธงสัญลักษณ์ต่างๆเข้ามาหรือการระมัดระวังกิจกรรมที่หมิ่นเหม่บนเวทีและสามารถจัดต่อเนื่องในปีนี้เป็นปีที่ 3 ค่ะแต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานก็ได้มีการยื่นฟ้องจากหน่วยงานด้านความมั่นคงต่อความผิดดังกล่าวในการรวมตัวเมื่อ 2 ปีที่แล้วค่ะ แม้ว่าวันนี้จะไม่มีการรวมตัวของเยาวชนนะคะที่มาให้กำลังใจกลุ่มนักกิจกรรม 9 คนที่มัสยิดกลางแห่งนี้นะคะเพราะว่าในส่วนของตัวแทนนักกิจกรรมนั้นได้มอบอำนาจให้กับทีมทนายนั้นไปเซ็นรับทราบการเลื่อนนัดนะคะแต่ว่าวันที่ 23 ธันวาคมก็ต้องกลับมาดูอีกครั้งว่าอัยการนั้นจะมีการสั่งฟ้องหรือไม่ค่ะคุณเชยสารคะ
คุณติชิลาครับที่ผ่านมาหน่วยงานความมั่นคงกองทัพดำเนินคดีกับนักกิจกรรมไปมากน้อยแค่ไหนแล้วนะครับเพราะว่าจริงๆมันก็อาจจะพอได้ยินข่าวมาอยู่บ้างแต่พอจะมีตัวเลขหรือว่าข้อมูลในส่วนนี้ไหมครับ
ค่ะจากข้อมูลของเครือข่ายผู้ได้รับผลกระทบจากกฎหมายพิเศษนะคะพบนะคะว่าตั้งแต่ปี 2561 ถึง 2566 ในส่วนของกองทัพภาคที่ 4 นั้นได้มีการยื่นฟ้องต่อนักกิจกรรมในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้มากถึง39 คนค่ะโดยส่วนใหญ่นั้นเป็นนักกิจกรรมทางด้านการเมืองนะคะแต่ว่าในส่วนของกองทัพเองก็พยายามจะยืนยันว่าสาเหตุที่ต้องมีการดำเนินคดีกับนักกิจกรรมนั้นเพราะว่าหลายๆกิจกรรมนั้นมีความหมิ่นเหม่นะคะและก็มีความผิดกฎหมายในส่วนของกฎหมายความมั่นคงค่ะคุณเชยสารคะ
ครับเอาละครับช่วงนี้ขอบคุณมากนะครับคุณติชิลาครับ